ปลูกปีที่ขายอะขายจากไทยแล้วก็หาสิบบาท
ครับช่วง ไฉไลลุงทุ่งกับบ่าวบัวทัวร์เกษตรนะครับมื้อนี้มีโอกาสมาเยี่ยมคุณคุณยายคุณแม่ตือนะครับมื้อก่อนนี่อาทิตย์ก่อนโน้นแต่ปีที่แล้วมาเยี่ยมเพิ่นอ่าเรื่องของบักนาวก็อ่าประทับใจหลายนะครับแต่เพิ่นเฮ็ดหลายอย่างนะครับ สวัสดีครับ
อืมเดี๋ยว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณยายเฒ่าแล้ว
คุณแม่ เอ้าคุณยายให้คุณแม่ก็
คุณแม่เฒ่าแล้ว คุณยายเฒ่าแล้วเฮ็ดหยังหลายก็บ่ได้หรอกเฮ็ดงอกๆแงกๆพอได้ซื้อหมากซื้อผู
อ๋อ้ ซื้อซื้อคุณยายหยังก่อนแม่
ไม่งั้นตื้อ
คุณแม่ตือคุณแม่ตือ
เออ เออ
อยู่บ้านใดอีกครับแม่
คือบ้านเปล่า
บ้านปาว
อืม
ตำบลหลุบ
แมง
เห็นป่ะครับ
แมง
อำเภอเมืองกาฬสินธุ์แต่ว่าอายุจักปีแล้วครับปีนี้แม่
อืม ว้ายมันหกสิบเก้าแล้ว
หกสิบเก้า
แมง
โอ้ยังแข็งแรงอยู่นะครับเนาะ
อืม
แข็งแรงย้อนมาเฮ็ดเกษตรเฮ็ดตำอยู่อ่าน้ำหัวน้ำสวนเนี่ยบ่ข้างใด
แม่งอยู่เฮือนบ่ได้เขาบางสิเปิดอัลไซเมอร์
อื้อหือเลยมาออกกำลังกาย
<laughs> แม่ง
อ๋อเราพื้นที่เนี่ยงานสองงานคือว่าไรหนึ่งนี่เฮ็ดผู้เดียวบ่ข้างใดเฮ็ดเข้าไป
คือคือย้ายมันถอยมันสามงาน
สามที่ยืนนี่ก็บ่าวบัวนี่นะ
อืม
ประมาณสามบ่ถึงไร
บ่สามงาน
ครับผม ครับ
ไปเรื่องก็ไปเล่าเรื่องไก่
อ่า
คนไปสมไก่ตีบ่
มีไก่ไก่ตีพร้อม
โอ้ย
บายครับแต่ว่ามื้อนี้ที่ว่าอยากพาเบิ่งนะครับ คุณแม่ตือเพิ่นอยากพาเบิ่งว่าอ่าคันแนะนำอันใดที่ว่าปลูกง่ายแล้วก็ได้เงินได้เงินเร็วก็คือไอ้อิหยังก็ครับแม่
ตะไคร้
ตะไคร้กับหยังก็ครับ
กับข่าเออ
กับข่า ที่ยืนที่ยืนนำกันกับบ่าวบัวนี่อ่าคุณแม่ตือเนี่ยปลูกประมาณสักเท่าไหร่
ไงต้นหนึ่งยายบ่ใครได้ยายเมื่อยก้น
ยี่สิบกอ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบประมาณยี่สิบกอเองคันกอหนึ่งเวลามันมันใหญ่แล้วจักเดือนจักสิตัดแม่
อืม ประมาณสี่เดือน
สี่เดือน
แม่น
สี่เดือนเราเวลาคันคันสี่เดือนเราเฮาขายเฮานี่อ่ากอหนึ่งนี่ขายได้เงินจักบาทจังซี้
ห้วยยายก็ได้อยู่หั่นมันเต็มๆลางเทื่อมันก็ตกสี่สิบห้าสิบบาท
กอหนึ่งนี่นะครับ
เออ
โอ
อันจังซี้มันก็บ่เหิงกับมันน้อยอยู่
้ ขายขายเป็นกิโลบ่ครับ
กิโล
ฮะ
กิโล
อืมกิโลกิโลจักบาทครับ
สิบบาท
กิโลสิบบาท
อืม
โอ้
เขามัดมัดขายกับกำขายเขาก็จะย้ายขี้ข้านมัด
ครับ อ่าโอ้แต่ว่ากอใหญ่นะครับเนาะ
แล้วเขายังไงมันหัวคอปม
บ่อันนี้บ่ทันใหญ่บ่ทันใหญ่บ่ครับ
อืมมันบ่เต็ม
บ่บ่ทันเต็มดี
ถ้ามันเต็มมันจะหัวคอปมมึง
โอ้คักตัวนี้นะครับแล้วคุณแม่คุณแม่ตือคุณยายตือเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดคักนะอ่าคุมความชื้นอย่างดีนะแม่เนาะ
เออมันน้ำเหมือนมันแรง
อ่า
คุ้มไว้เพราะว่าไม่หด
บ่อ๋ออันนี้รดมือมือเว้นมือบ่ให้ใดครับ
เรื่องแค่กระสอบมือเพื่อ
อ๋อสองมื้อ
เมื่อยลากสาย
ครับมันมันก็บ่ถามกินหญ้าบ่เอ้อถามกินน้ำคือไก่บ่
บ่ได้หรอ
ฮะ
บ่ มันบ่ถามถึงน้ำคือไก่คืองัว
อืม ครับ นี่ก็คือ คือถือว่าเพิ่นใช้พื้นที่แบบคุ้มอีหลีนะครับนะครับ ปลูกประมาณนี้ครับ สามสิบ กอ ยี่สิบ กอ แล้วก็ตรงฝั่งคือข่า อันนั้นข่าน้อย ข่าแดง รึข่าใหญ่จั่งใด
ค่าแรง
ข่าแดงบ่ครับแม่
อืม
ราคาดีบ่ครับ
ห้วยยายก็ขายสับออกมาเทียก็สองบาท
ตลาดเป็นไงครับแม่ อ๋อ ข ขออนุญาตพาเบิ่ง บ่าวบัวเบิ่งไกลๆหน่อยครับ เป็น เป็นจั่งใดสองบาท
อื
ฮะ
มยายสับมันสินอบัวงอ
ครับ อืม
เห็นบ่ให้เวลาสับเป็นบ่นี่
ครับ
สับอืม
อืม
สองบาท
โอ้ สามกอสี่กออะนะ
นี่อันต้นนี่สองบาท
อ๋อ กอ ลำหนึ่งอะลำละสองบาท
เออเออแม่ง
โอ้โฮ คันเฮ็ดได้เนาะครับ คือสิราคาดี เอ๊ย คือสิเป็นเงินเป็นทองดีเนาะ
พอได้พอได้ซื้อแล้ว
ซื้อหมากบ่
กินเนี่ย ซื้อออกมาซื้อแล้วกินใส่ปาก
อืม ก็แสดงว่ากอหนึ่งก็สิประมาณสัก
ได้เหรอหลายคนก่อนจังที่ก็อายุห้าสิบบาท
โอ้โฮ กอละร้อยเลยเนาะเนี่ย คันกอใหญ่น่ะ
แม่ง
ครับผม อืม เอามาร่วมกันกับข่ากับตะไคร้กับไอ้
เออก็มี
อ่า ใบอีตู่ ผักอีตู่แหน่ ไอ้
ค่ะ
ใบบักกูดแหน่นี่บ่ครับ
ใบมะกรูดยากระตัดขาย
เอาไปขาย ครับผม เอามาร่วมกันน่ะบ่ครับ
ยากระตัดเป็นกำเป็นกำให้ข้าเจ้า
ครับผม
อืมสามกำสิบ
สามกำสิบ อา นี่ครับพื้นที่ของคุณแม่ แต่ว่ามางวดนี้บ๊าย บักนาวจั่งใดกะด้อกะเดี้ยนะครับ เซาเป็นขี้กากแล้วครับแม่บักนาว
เขาเนี่ยมันพองามจะก็ให้
อ่า พอน้ำ
ไหลมัน
พอน้ำแล้วก็ฉีดยาบ่าวบัวเข้าไปเนาะ อ่ะ นี่ก็ถือว่าเป็นอาชีพที่น่าสนใจนะครับ พูดถึงว่าข่ากับตะไคร้บ่ค่อยมีโรคมั้งครับคุณแม่ คุณยาย
บ่อยอ่ะ
แม่นบ่ครับ
อืมพอยายฉีดยาบ่เป็นยายบ่พาเชียง
คันพูดถึงว่าหา คันหาตลาดได้นี่บ่มันสิดีกว่า กว่าเฮ็ดข้าวบ่ครับคุณแม่
แม่
คุณยาย
แม่
โอ
ถ้าแม่นถ้าแม่นยายแข็งแรงคือเก่านี่
้ จั่งใด สิเฮ็ดอีกไร่หนึ่งสิเฮ็ดเต็มเต็มเนาะบ่
บ่ยายสิไปขายเอง
สิไปขายเอง
อืม
เออ
ขอนแก่นสารคามไปบ่
ไปหมดเลย
บ่อยาก
โอ้ คัก ๆ นี่ครับถือว่า ถือว่าเป็นอีกพืชชนิดหนึ่งนะครับ ว่าเรื่องของข่าเรื่องของตะไคร้นี่ก็เป็น
คุณว่ามันบ่มีสารพิษเนาะ
นะ ครับผม ได้ครับผม
แต่ไข่คุณยายนี่บ่ายแห้งบ่แอมันกรอบ
มันกรอบ โอ้โฮ
<laughs>
จัดไปครับผม ต้องขอบคุณคุณแม่ตือนะครับเนาะ ที่ให้โอกาสทางบ่าวบัวกับไชไลมา
อืม
อ่า เยี่ยมฮั้วเยี่ยมสวนนะครับเนาะ
อืม
ช่วงนี้ผู้ใดอยู่บ้านอยู่ช่องขึ้นมาจากกรุงเทพ อ่า ผ่านไอ้โควงโควิด อยากเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวน เข้าไปเบิ่งใน อ่า แฟนเพจชื่อว่าบ่าวบัวทัวร์เกษตร
เออแล้วก็บักงาวก็บ่ซื้อบักงาวไม่ซื้อเพีย
ได้ครับ อ่า จัดไปนะครับแม่เนาะ
เออ
ครับผม
จนซ้ำใบก็มีแล้วบ่งอ
แม่นครับ
มาเอาไปปลูกเออ
ครับผม
ขายบ่ปีบ่จัด
อ่ะ จัดไปครับผมขอบคุณคุณแม่ตื้อครับ
อืม
สวัสดีคร
ครัับสวัสดีครับ
บสวัสดีครับ